โอ้ยลูกนี้แหม ต้องระวังครับ กรกฎถือว่าเข้าหนักจริงๆครับ
ดูอีกครั้งครับบอลลอยอยู่แล้วพลากรเอาหัว แต่ว่ากรกฎยกเท้ามาแต่ไกลเลยครับ
พลากรแต่สุดท้ายก็ไม่รอดแล้วครับเอปินโตจับยาวไปอีกหน่อยครับจังหวะนี้ บอลหลุดมาถึงอิฟซันเมโล ลุยขึ้นหน้ามาครับออกทางขวาน้ำหนักถือว่าดีเลยเปิดเข้ามาลูกที่ชาร์จโอ้โหไม่ได้ประตูครับ จักริดพลพลครับโอ้โหยิงออกไปแบบน่าเสียดายจริงๆแล้วมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูครับจังหวะขึ้นมาลูกนี้ครับพลากร ถวายพานให้แล้วครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะล้มตัวยิงเนี่ยครับ ของจักริดไม่ได้ประตูที่2ครับ แต่ที่
ไปต่อให้กับเพื่อนสวยด้วยครับจังหวะนี้ พลากร ขึ้นมาแล้วทางขวามีอิฟซันทางซ้ายมีจักริดครับจักริดมีโอกาสเข้าไปในเขตโทษจังหวะนี้ล็อกเข้าขวาแล้วก็ยิงครับยังไปติดเซฟครับต้องเตะทิ้งไปก่อนครับทางเอฟซัน
โอ้โหดูครับตัวเองครับ ดูอีกครั้งครับ ให้มาลูกนี้แล้วจักริดหลอกลูกนี้โอ้โหหลังหักเลยครับแต่ยิงจังหวะนี้เนี่ยไม่ได้
ถ้าเอเลฟไม่มงนี่ยาเซียปินโตก็มีโอกาสได้ชกบอลทิ้งเลยครับเปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนก็ช่วยสกัดออกมาครับยังไม่พ้นอันตรายนะครับสหรัฐเปิดเข้าไปในเขตโทษมีโอกาสได้โมงครับศิริศักดิ์บอลมันไม่เข้ากรอบ อิฟซัน